ประเทศลืมม um, ันเฮงซวยดังขึ้นอีกประเทศลืมมันไม่พัฒนาเออกูรู้แล้วรู้มาตั้งแต่ห้าปีก่อนแล้วไอประเทศคอรับชันประเทศมึงเงเคยตรวจสอบรืยยังอ,อ้อลืมไปตรวจสอบไม่ได้เหมือนกันรัฐบาลลืมมีผลงานอะไรบ้างกูก็ไม่รู้เหมือนกันอ้วจะแฉรัฐบาลลือ <le ant ie> นายกประเทศลืมมันเร็ว yeah, I know. I know. ขอให้นายกลือตายซ่า นี่อ้วด่านายกลื้อยอยู่นะมึงก็ด่ามาสิใครห้ามมึงประเทศลื้อเป็นประเทศกระเทยมึงไม่กระเทยประเทศลื้อมีแต่คนจนเดี๋ยวก็ไม่มีแล้วจะรวยกันหมดเหรอปลาอดตายกันหมดผู้ชายบ้านอ้วหลอกกวาเยอะแต่ผู้ชายบ้านกูสวยกว่าเยอะประเทศไทยอาหารไม่อร่อยมึงควรเลิกแดกของแปลกก่อนนะห้ามใช้อักษรจีนในประเทศไทยมึงก็ไปบอกกระทวงศึกษาให้กูสิกูก็ไม่อยากเรียนเหมือนกัน อหรือมาว่าจีนว่าจ้าการ์ดฟาดหน้าหรือทุเรียนะ่ะยู่เนาะประเทศว่ามีมังกรไปสิงศักสิธ์มังกรบ้านมึงอยู่อกข้างบ้านกูนี่มังคุดป้านหรือไม่อร่อยเลยใครให้มึงแดกเปลือกเอาหน้ากาขึ้นมาไปทวงนายกเอาสิเพราะกูก็ไม่ได้ใช้